สวัสดีครับผม
มึงจะเล่น ROV กันเหรอ
วันนี้อยู่เกม Minecraft
ครับ
ในที่ทุกคนเรียกร้องแล้วเรียกร้องแล้วเรียกร้องแล้วโหยหา
แล้วก็เรียกร้องกันมาเยอะ
ใช่ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft นะครับผมตีทำพี่มึงเหรอครับพี่
ไอ้ สงครามพระเจ้า
สงครามพระเจ้าอ้าว
โอ้โหพระเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วย
อ้าว อ้าว โอ้ดูมือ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 
ผมขอเลือกตัวนี้นะ นะ
เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกันเพอร์ซิอุส
เลือกแล้วผมเลือกแล้วผมเลือกแล้ว
ห้ามเลือกซ้ำ
เป็นเพอร์ซิอุสด้วย
เฮ้ยนี่ตัวนี้หนังในหนังนี่ตัวนี้ในหนังเลยตัวนี้ในหนังนี่เป็นน้องของไอ้นี่น้อง
นี่
ตัวอะไรวะ
ของซุด โลกิ
โลกิไหมล่ะ
โลกีว่ะนี่กูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ใครแล้วซุดมาเลยไอ้ซุดไม่ใช่เหรอทอเป็นนี่ทอเป็นพี่
เฮีย ทอกระดอกว่ะ
เออซุด
คอกระดอก <laughs> อะไรเลือกมาเร็วๆเลือกมาเร็วๆเลือกแล้วแล้วน้องพลอยอ่ะพลอยเลือกได้ยัง
เลือกแล้ว ไอ้ดูตัวผมดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มีเขาแล้วแบบ
ไอ้พลอยมันใช้สุ่มไหมพี่พลอยมันใช้สุ่มไหม
มีเขาแล้วใส่เกงในนี่โลกีจริงปะเนี่ยกูนึกว่าโรคจิต
โอเคเลย
โลกีใส่เกงใน
กูนึกว่าโรคจิต
เอาล่ะเราจะมา เตรียมเริ่มเล่นแล้วนะครับกับสงครามพระเจ้านะครับที่เราไม่ได้เล่นกันมาเป็นเวลานานแสนนานจับคู่หมดทีแบทเทิล
ข้าพระเจ้า
ใช่เหรอจัดคู่ได้เหรอ
อะจับคู่ด้วยเหรอ
ถึง
ไม่ผมหมายถึง ROV
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อ
มึงนี่มั่วเกมไม่ทั่วเลย
ไม่กูกำลังเล่นอยู่
เอาเหรอ
กูอัด
ไอ้ไม่พร้อมไอ้คนไร้ประสิทธิภาพอัดเกมแล้วรู้สึกว่าเล่น ROV
ผมผิดตรงไหนก็ผมติดอ่ะก็ตอนแรกเพื่อนมันชวนไงแล้วผมก็ไม่ติด
เดี๋ ยวพวกมึงจะเล่นอะไรกันเฮ้ย
ไม่ครับเด้
ไม่ครับพี่ผมอัดเกมไหมครับ
เออไม่ครับมึงวาง ROV ไว้ก่อน
พี่ไม่เคยเห็นคนเล่นสองเกมพร้อมกันเหรอ
กดพอดไว้ก่อนกดพอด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 
มันพอยังไงมัน
กดออกเลยกดออกเลยไม่ได้ลงแรงใช่ไหม
ไอ้เบิร์ดอะไรครับ
ไม่ได้ลงแรงใช่ไหมเออ
อะไรครับ
เดี๋ยวตรงกลางคืออะไรวะ
อะไรครับอะไรครับ
มาตรงกลางเข้าไม่ได้
อ้าวพี่เข้ามาตรงกลางแล้วอ่ะ
What?
พี่ก็ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ย
มอนมาแล้วมอน
Tower ล็อก tower ล็อก
พี่เบิร์ด
อ๋อเห็นพวกมึงแล้ว
ของกู
ไอ้เหี้ยมันตาย
เจ้า
<laughs> เดี๋ยว
บอสผม
เดี๋ยว
ฮะ
หลังควยเนี่ยเอ้ยมึงปัญหาเยอะเหรอมึงตายมึงปัญหา
อะไรมึง
เฮ้ยลงไม่ได้เว้ย
เยอะสุด
เออลงได้ละ
อะไรเนี่ย
ปัญหาเยอะสุดปัญหาเยอะสุดฮะปัญหาที่เขาปัญหาเยอะ
มันกดใช้ skill ยังไงวะกูลืม
ไหน
คลิกขวาคลิกขวา
มึงอะไรมึงอะไรจะมาจะมวยจะมวยอะไรก็เข้ามา เฮ้ยมึงกลับมาหอนมึงจะมาจะ
กูแหลกไอ้สัส
กูเอาเกตอนเนี้ย
มวยจะคุยอะไรอ่ะกูให้หมดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเราต้องไปป้องกันก่อนที่
ไหนมีโบอัปเกรดด้วยว่ะ อ๋อไปเรือนี่หว่า
เฮ้ยลักกี้ มึงต้องช่วยกูเว้ยไม่ตอนนี้มีคนได้มาแล้วก็คือบ๊อบบุย
เอามึงก็มายุ่งกับกูได้ไหมขอร้อง
ไม่เฮ้ยพี่บอสตรงนู้นพี่บอส
อะไร
บ๊อบบุยอยู่นู่นบ๊อบบุยอยู่นู่น
เอาไหน
พี่บอสอยู่นู่นพี่บอสอยู่นู่นนั่น
โบ๊ทอยู่ไหน ทางซ้ายใช่ไหม
นี่กลุ่มนก
ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหข้างหน้าไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
ทางนี้เราดักไว้หมดแล้ว
มึงอย่ามายุ่งกับกูขอร้องขอร้อง
ตายแล้ว
เออ
ผมก็ว่าทำไมมันแหลก
อย่ามายุ่งกับกู ไปไหนก็ไป ไอ้เหี้ย
เออ เฟิร์สจะตายไอ้เฟิร์สจะตายแล้วพี่เฟิร์ส
เอ้ย
ไปไหนก็ไป
ยิงอยู่
ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไป เฮ้ยไอ้สัตว์ลงมาจากเรือกู ลักกี้เรือกู
เรียบร้อย
เฮ้ย
โอเค เอาต่อไปก็เสร็จกูละ
ไป ไอ้เหี้ยเอามา
เอามัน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 
ไอ้เหี้ยจะขึ้นเรืออยู่แล้ว
เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูแล้ว
ไม่สบาย
พี่ต้องถามก่อนนะว่าน้องอีกคนหนึ่งนี่เขาได้พูดไหมครับ
ปล่อยเข้าไป
<laughs> ไม่ได้พูดเลย น้องพลอย
เฮ้ยพวกมึงไม่ตามไอ้มอนนะเฮ้ย
ตามอยู่ตามอยู่
ตามอยู่มันตีไม่ได้
อะไรมอน
พี่กูไม่รู้
มอน
เออ
ที่วางพี่ช่วยกูด้วย
โง่เนี่ย
ฆ่ามันอย่าให้มันเหลือ
เออ
พี่
รอด
เมื่อกี้มึงฆ่าพวกกูเมื่อกี้มึงฆ่าพวกกูเมื่อกี้มึงฆ่าพวกกู
ติดอะไรวะเนี่ย
ที่วางกูอยู่ไหนพี่
ฆ่ามันฆ่ามัน
เมื่อกี้มึงฆ่าใคร
เพื่อนของศัตรูคือศัตรูเว้ยไอ้ศัตรูของศัตรูคือศัตรูกูพูดยังไงวะเนี่ย
เพื่อนของศัตรูคือศัตรูหมูศัตรูไก่
ไม่ ศัตรูของศัตรูก็คือเพื่อนของศัตรู เอ้ย
เออนั่นแหละ
ศัตรูของศัตรูก็คือศัตรูของ
มันหนีเก่งไงพี่
ช่างมัน
ศัตรูเนื้อคือศัตรูเนื้อศัตรูไก่คือศัตรูไก่
ใช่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 
โอ้
จะไปวางที่ไหนเนี่ย
เขาเริ่มงงครับเริ่มสับสน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยชาบูชาบูชาบู
กู เป็นนี่ว่ะกูเป็นเพอร์ซิอุสไม่ใช่วะนี่ว่ะกูจำง่ายไม่ได้กูดูจาก
อ้าวอ้าวพลอยสู้เหรอพลอยสู้เหรอ
ไอ้ลักกี้
<laughs> อย่า
เอ็น
เมื่อกี้แค่ล้อเล่นอย่าตี
เฮ้ยไปฆ่าลักกี้ดิเฮ้ย
มึง
บ้านกูอยู่ไหน
ไหนลักกี้อยู่ไหน
ควายหาบ้านไม่เจอมึงก็อ่อยซัดมึงมาให้กูข้ามนี่
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ลักกี้มึงอยู่ไหนอะ
โบ๊ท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 เรามาคุยกันได้นะโบ๊ท
อะไรพี่
แอคุยกันได้
ลักกี้
เอาที่อ่ะ อ้าวเสือไอ้เฮียนี่เอาเรื่องกูแล้วมามึงมามึงมามา
ลักกี้ มึงอยู่ไหน
มึงมามาพี่เฟิร์สมา
ไม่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 
ไม่อะไรเมื่อกี้ยิงกู
กี้มึงอยู่ไหนลักกี้
เมื่อกี้ยิงกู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 ยิงกู
อ้าวเฉย
เมื่อกี้ยิงกู
ทำไมครั้งนี้กูไม่เห็นลักกี้วะ พี่ผมไม่เห็นลักกี้วะ
อึ๊บ
เมื่อกี้ยิงกู
พี่เห็นลักกี้วะ
ยิงกูเมื่อกี้ยิงกูเมื่อกี้ยิงกูยิงกูยิงกู
เอ้ย ไม่เห็น
ยิงกูยิงกู
แล้วใครแล้วลักกี้อยู่ไหนวะ
ยิงกู กูยิงกูพี่ยิงกูพี่เอาเลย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 
เออเอาตีก่อนตีก่อน
อะไรระบำเพลงอะไรระบำเพลงอะไร
เออ
อย่ายิงมั่วเฮ้ยกูเห็นแล้ว
เฮ้ย
โอ้
นายอยู่กลางกันนายนายนาย
fuck off man
เราเหงาอะนาย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เราเหงาอะนาย
Don't me
อุ้ยลักกี้อยู่โคตรไกลอะ
อุ้ยอุ้ยกูโดนโอ้ยอย่ากัดพวกเดียวกัน
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ลักกี้เป็นพี่พี่ยอมแล้วเชื่อปะ
ไอ้โอ้โหชิบหาย
ไอ้เหี้ยติด เว้ย
ติดแท็บ
ติด
เฮ้ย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  ใครตีกู Don't
สองคนเลยอะ
please please ปึ๊บ
มึงจะใส่ฟ้าใส่ทำไมไลมอน
ไม่ใช่ผม
ใครวะ
พี่เองพี่เอง
พี่ยิงมันแล้วพี่
โอ๊ยจะถึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้วค่ เย้
อ้าวเชี่ย
โอ้ อ้าวอ้าวอ้าวหนีเข้าไป
มา
บีบน้ำตาแล้วบีบมือกันก่อน
ไอ้มอนได้มอนไม่ได้แต่ยิงทำแม่มึงเหรอ
หาย
ไปเลย
ใครยิงวะไม่ไปยิงคนอื่น
ไปนะจ้า ชูบชูบ
เดี๋ยวมันได้มาได้ยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยว
มันไปแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอยู่ไหนวะโอ้อยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย
ไหนวะอยู่นู่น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 
มีหน้าเห็นกันอีกเหรอ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
มานี่
เฮ้ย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 จากกันหลายคนอย่างนี้รู้ไหมว่าเป็นก่อนนะจ้า
เฮ้ยแก
เป็นก่อนละจ้าเป็นก่อนละจ้า
เอ้ยยิงนู่นดิพี่เฟิร์สยิงแม่นๆดิ
ยิงอยู่เนี่ยมึงขวางทางปืนกูเนี่ย
ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วจ้าเป็นก่อนละจ้า
มันใช้ skill เหี้ยด้วย
ขวางกูอีกเอ้ยนี่ยิงแม่ง
เป็นก่อนละจ้าไม่อยู่แล้วจ้าอยู่ทำไมไม่เสียเวลา ปุ้มอุ้ยอยู่ทำไมอ่ะ
มันวิ่งไปไกลยังวะ
เออ
เข้าไป
วิ่งเร็วเหลือเกิน
หูหูหู
หนีไป หนีไปเรื่อยๆ
เออ
ไปเรื่อยๆ
หนีเข้าไป
พวกมึงไม่คิดจะฆ่ามันกันหน่อยเหรอมึงจะให้มันชนะทุกคลิปเลยไง
หนีอยู่เนี่ยเฮ้ย
มึงไอ้มอนแม่งหนีเก่งชิบหายเลย
มันคือเกมวิ่งไล่จับ
ไอ้เหี้ยหนีเก่งชิบหาย อะไรมอน
อุ้ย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 บอกเลยอย่าอย่าอย่า
ดักหน้าบ้านมาแล้วพี่ การเลย
อย่านะ
เกือบ
โอ้ยแม่งติดใหญ่
พวกนาย
มีเยื่อใยก็อย่างเงี้ยแหละ
พี่พวกเธอ คนไม่มีเยื่อใยอ่ะ
คนไม่มีเยื่อใยมันก็ไม่ติดใยหรอกจ้ะ
ใช่ถ้าเกิดคนมีเยื่อใยเราควรจะมีเยื่อใยต่อกันและกัน
ติดละ พูดถึงก็ติดเลย
คุณและคุณเท่านั้นที่จะไป
โอ้
โอ้
ย
ย
แล้วมัน respawn ที่ไหนวะเนี่ย
เฮียลักกี้หยิบไปแล้ว
Fuck off man Fuck off มันต้องเล่นอย่างนี้นี่แหละเขาเรียกว่า
ลักกี้ ลักกี้มันเอาไปแล้ว
คนเล่นเป็นนะ
ไอ้กูยังไม่เห็นของเลยว่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ของอยู่ตรงกลางพี่เหมือนเดิม
พี่ลักกี้หยิบไปแล้วเอาไงดี
จะบอกว่าผมเอาของของใครบางคนไม่รู้ไปทิ้งแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ของมึงไงมอน
ทิ้งไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ทิ้งไปแล้วกูกดทิ้งได้
อยู่ไหนกันวะ
ทิ้งไม่ได้
ทำไมจะทิ้งไม่ได้ล่ะ
เจอแล้ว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 
มึง จะบอกว่ามึงกดหยิบออกมาทิ้งได้เหรอ
ใช่
ใช่ดิ
แล้วมันตรงกับบ้านมึงพอดี
ไอ้สัตว์
You know what the fuck โอ้โห
ขวดอะไรมึงอะ
What is that what the fuck
ชิบหายแล้วโดน
อุ้ยจะโดนแล้วยิงโดนแล้ว
ตามอะไรเนี่ยเพื่อน
เออเดี๋ยวพอตีมาพอตีมาพอตีกลับมาพอตีกลับมาตีกลับมาพลอย
ยิงโดนแล้ว
แม่งมัน
โคตรจุก
You freak don't move
ไอ้ลักกี้เลือดเหลือเท่าไหร่ลักกี้เลือดเหลือเท่าไหร่ รถ
49
ฮะ
เดี๋ยวปล่อยไปฆ่ามันเลย
เข้าไป
มันวิ่งยุ่งโดน
อีนั่นเตอร์เลยปี
เลชมด
ไอ้ Don't me please don't hate me
เอาชิบหาย ติด
ทำไมวิ่งไวจังหมา
เราจะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย Hello hello
ไม่ได้
hello hello
เอ้า
โอ้ยสีเขียว
hello
คนละมึงอะคนละมึงอะคนละมึงอะ
fuck โอ้นี่เลือดหรือเลือดเนี่ย
เหมือนกูมาดูแมปมากกว่าวะเนี่ยของกูยังไม่เห็นตัวเลย
เฮ้ย อะไรของมึงอะไรของมึง ฮะ
มอนทำไมเดินไม่กระตุกกับมอน
เฮ้ยลักกี้มันหยิบของไงวะ
ไม่รู้สิ
มึงบอกว่าหยิบของกูไปทิ้งแล้วคืออะไรวะ
มอนทำไมเดินไม่กระตุกกับมอน อ๋อเลือดไม่เต็ม
เออผมก็รู้สึกกระตุก สวัสดีพี่โบ๊ท
กระทืบบอสด่วน
อย่ายุ่งกูดิ
กระทืบ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกมึง
ด่วน
กูขอสักอันได้ไหม
นี่คำสั่ง
กูขอสักอันหนึ่งได้ไหมแบบให้กูแบบเข้าเส้นชัยอะไรเงี้ยมอน
อ่ะก็ว่ารักอ่ะก็คิดถึง
ให้กูได้บินเถอะไอ้สัส
เออ โทษทีวะพี่ ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงอะไรของพวกมึงเนี่ยมึงไปไหนก็ไปกันไปสัตว์ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป เฮ้ย
เรือ ระเบิดเรือ สวัสดี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกมึงเหี้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูด่าหมด
โอ้ย
เฮ้ยนี่มันของซ้ำผมว่าของซ้ำผมว่าของซ้ำผมก็ต้องเผาทิ้งดิ
กูโดนอะไรเนี่ย
เผาแม่งเลย
<laughs>
ทำไมต้องเล่นมุกเดียวกัน
วู้
เผาแม่งเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงต่อยต่อย
ไปเยอะ
ต่อยต่อย
โว้
มันสปาวที่ไหนวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรก็ยิงกูจังเลยเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยตะเกียบไปแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวมันสปาวที่ไหนวะบอกกูดิ
ปลาตรงกลางไงพี่
นี่เหรอ
ตรงกลางอันไหนคือตรงกลาง
ที่เขาพี่เล่ นมาสอง part แล้วนะเว้ย
ไม่กูไม่รู้เลย part แรกกูก็ไม่รู้ part สองกูยังไม่รู้
ไม่ที่ ไม่ทีนึงมันตรงที่ถ้า คนได้ไป
ไม่มีใครสอนกู
ถ้า คนได้ไปมันจะตรงกลางเอง เฮ้ยนี่
เฮ้ยพี่โบ๊ทผมเจอแล้วพี่โบ๊ท
อันไหนคือตรงกลาง
ฮะ
ผมเจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่กูถามอันไหนคือตรงกลาง
อยู่ตรงทะเลทราย
นี่ไงตรงกลางเนี่ยคูหอเนี่ยหอคอน
หอคอยนี่ใช่ไหม ก็บอกแค่นี้แหละจบ
พี่โบ๊ทตรง map พี่โบ๊ทตรง map พี่โบ๊ทอะ
เจ้าตัว Power
อะไรวะ
เรชมอร์
Ranger โอ้ใครตามหลังมาน่ะเราเห็นนั่นน่ะ
เรชมอร์
เราไม่ หนี
ไม่จะหนีไปไหนนะเพื่อน
เราไม่ได้หนีนะ
ทำไมเลือดมันเต็มวะ
ไม่ได้หนีเหรอเอาชิบหายแล้วมึงอย่าปิดกู
บ๊ายบาย
โอ้ my god โชคดีที่กูมีกรงขังอยู่กูเลยไม่ตาย
มันอยู่ข้างหน้าชัยชนะ เราควรแบ่งให้คนอื่นไหมเดี๋ยวผมโยนถ้วยทิ้งไว้แล้วกันเอาไหมครับ
ทิ้งได้ที่ไหนล่ะไอ้สัส
มีใคร <laughs>
กูไม่เข้าใจนะทำไมกูได้ของแล้วกูกระตุกคือกู
สนใจไหม เดี๋ยวผม
พี่โบ๊ท
แพ้กู
คอย
วะ
มันจะชนะแล้วพี่โบ๊ท มันจะชนะแล้วพี่โบ๊ท
โอ้โห
คุณไปห้ามมันสิพี่
เย้
แน่
อ้าวใครใส่ฟ้ามาใส่กูวะ
บ๊ายบาย See you
พี่โบ๊ท
on the next one.
โอ้
แน่
โห
อะไรวะงงยิ่งหายเลย
คุย
โอ้
กูก็งง
อะไรเนี่ย
กูก็งง easy easy พ่อ
ลักกี้มันฉลาดอ่ะมันไม่ชอบวิ่งตามใครเว้ยมันไม่ไปรอเลยรอให้อื่นฆ่ากันเสร็จแล้วก็ไป
รออย่างเดียว
รอ
เนี่ยเขาเรียกว่าคนเทพไง
เทพก็เฮียแล้ว
ใช่
ไม่คิดจะบวกใครก็เลย
เดี๋ยวผมต่อให้เลย
ไม่ สอนคนอื่นเลยเฮีย
เออ
ไม่สอนอะไรวะพี่เขาเล่นกัน
โอเคนะครับผมสำหรับ
เป็นลักกี้เพิ่งมาเล่นครั้งแรกมันก็เล่นเป็นพี่
เออ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจบไปก่อนนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าผม
ครับผมใต้ดิชั่นนะผมเจอกันใหม่ครับผมพี่เกินเห็นครับบาย
บายฝันดีราตรีสวัสดิ์
เจอกันผมเจอคลิปหน้านะผม
บายบาย
เพลงมาพอดีเลยอยากให้เพลงมาเอาโทรนะใช่ไหม
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย